พัดลมคอตก เงยไม่ได้แบบนี้นะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์ ถอดปลั๊ก แล้วที่ด้านหลังจะมีสกรูอยู่สองตัวตรงนี้ ให้ใช้ไขควงหัวแฉก ทำการไขสกรูสองตัวนี้ออก เมื่อไขสกรูสองตัวนี้ออกแล้ว สามารถ ยกออกได้แบบนี้ เราจะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วใช้ประแจเบอร์สิบสอง ทำการหมุนน็อตเข้า โดยการหมุนหมุนให้แน่นพอดีนะครับ และถ้าเราหมุนจนแน่นจนเกินไป จะทำให้เรากดหรือเงยพัดลมยากนะครับ เมื่อเสร็จแล้วสามารถใส่กลับเข้าไปได้เลย เมื่อลงล็อกแล้ว ไขสกรูสองตัวนี้เข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ใช้งานพัดลมได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาพัดลมคออ่อน พัดลมคอตก หรือพัดลมเงยขึ้นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ